ยอดวิวทะลุล้านแฟนคลับให้กำลังใจหลัง นักร้องชื่อดัง เปิดหน้าสดโชว์
วันนี้ก็เป็นวันที่ครบ3วันนะคะ ที่ผ่าตัดวันนี้ก็มาถอดผ้ารัดหน้าออก แล้วก็ทำความสะอาดแผลนะคะ ก็ยอมรับเลยว่าไม่เจ็บนะคะ ผ่าตัดที่นี่คุณหมอเก่งมาก อีกเดือนหนึ่งเราจะมาเจอกัน มาติดตามความเคลื่อนไหวว่าหน้าดาวจะเรียวขึ้นไหมกระชับขึ้นไหมแต่ตอนนี้ก็กระชับ แต่ว่ามันก็อาจจะยังบวมอยู่นะคะยังไงฝากทุกคนติดตามด้วยนะ
ยอดวิวทะลุล้านแฟนคลับให้กำลังใจหลัง นักร้องชื่อดัง เปิดหน้าสดโชว์ กลายเป็นคลิปไวรัลที่ชาวเน็ตต่างให้ความสนใจอย่างมากเมื่อโลกออนไลน์แห่แชร์คลิปวิดีโอของคลินิกความงามแห่งหนึ่งที่เผยแพร่คลิปวิดีโอดาวมยุรีนักร้องลูกทุ่งชื่อดังผ่าน TikTok โดยระบุว่า อัปเดตดึงหน้าคุณดาวมยุรี หลังดึงไป3วันคุณดาวชอบมากชมคุณหมอไม่หยุด พร้อมกันนี้ดาวมยุรียังพูดผ่านคลิปวิดีโอดังกล่าวว่า วันนี้เป็นวันที่ครบ3วันที่ผ่าตัดวันนี้มาถอดผ้ารัดหน้าออกแล้วก็ทำความสะอาดแผลยอมรับว่าไม่เจ็บผ่าตัดที่นี่คุณหมอเก่งมากอีก1เดือนเราจะมาเจอกันใหม่ มาติดตามความเคลื่อนไหวว่าหน้าดาวจะเรียวขึ้นกระชับขึ้นไหม ตอนนี้ก็กระชับ แต่อาจจะยังบวมอยู่ฝากทุกคนติดตามด้วย นักร้องชื่อดังกล่าว หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ขณะนี้มีคนเข้าชมแล้วกว่า1ล้านครั้ง ซึ่งส่วนใหญ่ต่างเข้ามาให้กำลังใจ ดาวมยุรี เป็นจำนวนมาก พร้อมทั้งตื่นเต้นที่จะได้เห็นรูปหน้าของเธอตอนเข้าที่และขอให้สวยเหมือนเดิม